ชมพู่โพสต์โมเมนต์ฉลองน้องเกลอายุ 10 เดือน แฟนๆ ส่งหัวใจให้รัวๆ ท่ามกลางกระแสข่าวเมาส์และคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยา ที่งานเข้าถูกโยงว่าอาจจะเป็นนางเอกที่สามีแอบไปมีบ้านเล็ก หรือไม่นั้น และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรอฟังคำตอบจากแม่ว่า จะออกมาพูดว่าอะไร รวมถึงความเคลื่อนไหวของน็อตวิศรุต โดยล่าสุดชมพู่อารยาก็เพิ่งจะเคลื่อนไหวอินสตาแกรมออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์ของน้องเกลที่ฉลองอายุครบ 10 เดือนกับภาพช็อตน่ารักน่ารักของลูกสาวที่มีเค้กน่ารักวางอยู่ข้างๆ เหมือนเช่นทุกเดือนและเดือนนี้ก็เป็นเค้กรูปแมลงเต่าทองเข้ากับชุดน้องเกล ที่ใส่ชุดกระโปรงสีแดง ซึ่งทันทีที่ชมพู่โพสต์รูปลงอินสตาแกรมก็มีแฟนๆ และชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์กันเร็วมาก แถมยังส่งหัวใจให้แม่รัวๆด้วย หากชอบคลิปข่าวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ